ข้อห้านะครับดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะครับนะแถวแรกแนวนอนนะครับ ห้าไปแปดบวกสาม แปดไปสิบเอ็ดก็บวกสาม แต่พอเจ็ดมาสิบเอ็ดอ่าบวกสี่ สิบเอ็ดมาสิบห้าก็บวกสี่เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับถามว่าเก้าบวกอะไรล่ะก็คือบวกห้านะครับก็เป็นสิบสี่แล้วก็พอสิบสี่บวกห้าก็เป็นสิบเก้าโอเคตรงนะครับ ข้อหก อ่าครูสตาร์ทที่สี่ตัวนี้เริ่มที่สี่ตัวนี้บวกสองกลายเป็นหก หกบวกอีกสี่กลายเป็นสิบ สิบบวกแปด อ่ากลายเป็นสิบแปดแสดงว่าเนี่ยบวกสองบวกสี่บวกแปดแล้วก็ช่วงกลางนี้บวกสิบหกแล้วก็บวกสามสิบสองนะครับสามสิบสี่บวกสามสิบสอง หกสิบสี่ หกสิบหกนะครับหกสิบหกอ่าข้อนี้นะครับนะ สามสี่บวกสามสอง หกสิบหก ข้อเจ็ด สอง อ่ามองแนวนอนนี้เลยนะครับนะ เพราะแนวอื่นมองแล้วมันไม่ค่อยเป็นแบบรูปเท่าไหร่นะครับสองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกห้าได้สิบสี่เพราะฉะนั้นบวกสามบวกสี่บวกห้าตรงนี้ก็บวกหก สิบสี่บวกหก ยี่สิบ ยี่สิบบน มีสองข้อคอควายกับงองูยี่สิบบนนะครับ ข้างล่างล่ะสี่ไปแปด บวกสี่ แปดไปสิบสามบวกห้า สิบสามไปสิบเก้าบวกหกโอเคเป็นแพทเทิร์นเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นสิบเก้าตัวนี้ก็ต้องบวกเจ็ดบวกเจ็ดก็คือยี่สิบหกโอเคข้ององูนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกมองแบบนี้นะครับ